ว่าลูกสิไปแล้วพักผ่อนก่อนลูกมา เดินทางปลอดภัยนะคะ
โอ้เพิ่นสิไปไสก่อแม่
พอเพิ่นมาหาสิไปเที่ยวสิงคโปร์
โอ้ ฟังฮัลโหล
น้องลิตานะคะ จะขึ้นเวทีนะคะเอาทิปไปให้อาจารย์ดนตรีกับพี่ๆแดนเซอร์ก่อนนะคะ แล้วก็จะเดินทางไปต่างประเทศกับคุณพ่อนะคะ
แต่ว่าจ่ายค่าตัว ไปไหน แต่ว่าจ่ายค่าตัวเนาะ หัวหน้า
อุ้ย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 หัวหน้ามาแล้ว
คนไหนคะ
หัวหน้ามาอีกแล้ว
หัวหน้าว่ากันเดียว
หัวหน้ามาจ่ายค่าตัวสิหัวหน้าเอาไว้ให้ลูกว่าแม่ นี่ยังจะบอกก็เพนซี่
พูดชี้แจงมาเลยชัดๆ
อ๋อ ได้ทิปแล้วจะเอาให้ใครคะลูก โอ้ย
โอ้ กูไม่ให้ใครแล้ววันนี้กูเบื่อมากเลย
ว่าให้ไผแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ กูได้มานอกมาเนี่ย
หน้าเน่าแห้งแล้วลูกกู ไปเอาไปเพิ่นลูกให้อาจารย์ว่าที 1,000 บาทค่ะ
โอ้ สุดยอด
ก็ให้แดนเซอร์ 1,000 บาทค่ะ
อยากฝากความหาอาจารย์นักดนตรี
ว่า
สิแตกมาของพี่
อาจารย์จวนเจ้าเล่นเพลงบ่ถืกลูกข่อยเด้อว่าไง
โอ้
มาละ
อย่านะ เบียดชมเนี่ย
ไม่ได้จอด
นี่ยังมานั่งขอยังไงล่ะ สมยังนั่งตา ยังมือแรกก็สั่งยัง
ไม่ยังอ่ะ
สี่ทั้งนั้น
โอ้ หลานมาแล้ว กูเข้าไปก่อนเด้อ ไปยังว่าจังซั่น หลานสิให้
ว่าลูกสิไปแล้วพักผ่อนก่อนลูกนะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
โอ้ เพิ่นสิไปไสก่อแม่
พอเพิ่นมาหาสิไปเที่ยวสิงคโปร์
โอ้ ฝากฮัลโหลหาแฟนสักคนหน่อยนะน้อง
เดินทางปลอดภัย ไปเที่ยวให้สนุกนะ
มันปานเด้อลูก บ่ต้องห่วงแม่เด้อล่ะ ผู้ชายหลายหลาย
โอ้ แต่ว่าเบิ่งหน้าบอดอ้อยแล้ว เป็นหยังล่ะ หน้าก็ยังง่วงบัดนึง เป็นแต่ไหนเงินพันบ่
ได้แล้วลูก ได้แล้ว ได้แล้ว วันนี้จวดต่อเอา
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ